ถามเป็นคนสิทธิ์อะไรครับ อยู่สังกัดที่ซีซั่นที่แล้ว top five ไหม
ไม่ ถามพี่ตองอะผู้เล่นคนนี้อยู่ใน ตำแหน่งอะไรอะ
Attacker ถามลีออนคิว ผู้เล่นคนนี้เคยได้ most kill ไหมโพลิก
โปรลีก
โพลิก
ไม่น่าเคยนะ ถามไอ้ตองก่อนต่อเลยนะผู้เล่นคนนี้อยู่สังกัดสีอะไร
อืมสีส้ม
อ่ะพี่เอาเลย
ถามเรียนทีครับเออชื่อต้นสังกัดของผู้เล่นคนเนี้ยขึ้นต้นด้วยตัวอะไร
ตัว เอ
ผมผมขอถามพี่เดียวว่าเอ้ยผู้เล่นคนเนี้ยอยู่ทีมใหญ่ไหม
ใหญ่ใหญ่มาก
อ่ะต่อ ไป
ถามไอ้น็อตผู้เล่นคนนี้ ยิงปืนกลคมไหม
มาก
เอ่อ ถามไอ้ตองนั้นผู้เล่นคนนี้ผิวขาวไหม
มีขาวไหมอ๋อ สีแทนแล้วกัน
ถามเอลิออนทีครับ
อ๋อ
เดี๋ยวนึงนะครับผู้เล่นคนนี้ถนัดปืนอะไรแบบปืนกลอะกระสุนอะไร
เอ ยู จี อ่ะ
เอที
ผมถามพี่ตองผู้เล่นคนนี้ตัวสูงไหม
น่าจะเตี้ยกว่าพี่ ถามดีออนคิวแล้วกัน ผู้เล่นคนนี้อายุเกินยี่สิบเอ็ดไหม
เกินนะ
อีกสามสิบวิคิวถามเลย
ผู้เล่นคนนี้ใช้
ถามใคร
กูถามใคร
ถาม
ถามใครก่อน
ถามถามนิวแล้ว ผู้เล่นคนนี้เล่นสไนเขาสไนอะไร
เอ็ม เค สิบสอง ถามพี่ตองครับผู้เล่นคนนี้ทีมเขาอะลงเมืองไหนในแบบอีรันเกิล
อ่าลงแถวสามแยกแล้วกันสามแยกที่มีรถร้อย
อืม
แล้วเราสุดท้าย
ถามพี่ตองผู้เล่นคนนี้อยู่ในสังกัดสีฟ้าใช่ไหม
อ่ะ
ไม่ใช่
อืม
หมดเวลา คิดว่าใครเป็น spy
ผมว่าพี่ตองตองเค
ตองเค น็อตคิดว่าใครเป็น spy
พี่ตอง
ตองเคตองเคคิดว่าใครเป็น spy
เลย
เฮ้ย เองคิดว่าใครเป็น spy คิว
โอเค
เฮ้ยทุกคนตอบตองเคหมดตองเพราะอะไรถึงคิดว่าเลดี้เป็น spy
ถามแบบวกไปวนมาไง
เหรอ
เหมือนเหมือนหาข้อมูลอ่ะ
อ่ะหยิบออกมาดูว่าสรุปใครเป็น spy
อะไรส้มๆนะตอนแรก
สามแยกรถลอย
ส้มๆคือรู้เลยอ่ะแต่ผมไม่รู้จะตอบว่าจะถามว่าอะไรแล้วมันรู้แล้วผมอยากตอบแล้ว
โอเค ตองเป็น spy เฮ้ยทำไมถึงคิดว่าตองเป็น spy อะเนาะ
ตั้งแต่อะไรผิวแทนสีส้มเนี่ยอะไรพี่
พี่ดูข้างนอกพี่ก็รู้ว่ามันเป็น spy
ฮะ
โอเคครับผมครับผมครับ
นะครับพี่ออกมา
ครับ